สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ค่ะ อะไรนะคะ เมื่อกี้เอากล้องจ่อหน้าใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไม่ได้ทำอะไรจริงๆเหรอ จริงๆเหรอพี่ปุ้ย จริงๆเหรอ
ยังไม่ทาครีมเลยเฝ้าคุณน่ะนอนห่างจากงาน40กว่าโล โอ้ยอ๋อพ่อเพิ่นนั่นเจ้าให้อยู่พุ่นไหม
ไก่ อ๋อ
เพิ่นพากัน
ก้าวขึ้นสู่เวที
แวะหาด
จะเล่นเสียงข้างหลาย ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีอ่อน
นี่ครับวิถียูทูบเบอร์
ไฟนีอ่อนทรงนา
อุ้ยอันนี้ดีว่ะ power bank ขอดูหน่อย
แน่นเต้น
อย่าอาลัง
นี่ครับกล่องอันนี้ครับ
มันชาร์จได้นานไหม
น่าจะไปกินรากไม้อีกครับก็มันมีแค่นี้ครับ
ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีอ่อนส่องหน้า
เนอะ
ชาร์จได้หลายรอบไหม
ไฟนีอ่อนทรงนา
ไฟนีอ่อนส่องหน้า
ขอแพ้ก่อน
ไฟนีอ่อนทรงนา
ของย่า
ไฟนีอ่อนส่องหน้า
ไฟนีอ่อนทรงนา
ไฟนีอ่อนส่องหน้า
อ่อนทรงนาเอาอีก
ไฟนีอ่อนส่องหน้า
เท้ายาอารังเส
ขาวจะรำแส
เท้ายาอารังเส
มาเดชบุญแม่ เวียนท่อนเดียวนะวักเดียว
มันว่าไปยังไงอีก
จำเนื้อปะได้
ก็บ่ได้ล่ำตะกี้ล่ำได้อยู่ได้ก่อนนี่
พากันนอน
ก่อนใดแม่
ก่อน
นอนเที่ยง
อันก่อนวรมาศปัทวนันปัทมนัน้
โอ
เดชบุญนุนคาม
เดชะบุญหนุนคาม้
โอ
เดชะบุญหนุนคาม ได้มาลำจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวที
ก้าวขึ้นสู่เวที
ไฟนีอ่อนทรงนา
ไฟนีอ่อนส่องหน้า
เท้าจ้าอารามแส
ขาวจะลำแสง ท่อนเดียว
ว่าไปยังไงวะ
แม่บ่สอนเฮมันตาให้น้องเต
ฮะ
เฮมันตาแม่
อย่างไรแม่
เฮมันตาพัน
ให้มันตาพันหัว
เฮมัน
เฮเฮเฮ
เหมันตา
เฮ
<laughs>
ก็ว่าเหค่ะ
เอากับมันเป็นฤดูหนาวแหม
อ๋อมันเป็นก่อนล่ำมันเป็นก่อน
เออ
เหมันตาพัน
ฤดูเปลี่ยนไปตามกาล ฤดูเปลี่ยนไปตามกาล
เฮมันตาพันพ้น
อุ้ย
ฤดูเปลี่ย
เบิ่งหน้า หน้าแม่แบบ
นไปตามกาล
ง่วงแห้งคอยก็ง่วงเดี๋ยวก็จะไปนอนอยู่เนี่ย
2 ชั่วโมง
เปลี่ยนไปตามกาล
หน่อยหนึงเป็นฤดูหนาว
นี่หน่อยๆนอนบ่
เอาแม่จำบ่ได้จ้ะ
จำไม่ได้
นี่น้อยน่ะแม่บ่กวนแม่ปล่อยให้นอน
ก่อนละแมนตัวก่อนละ
แม่นของพี่แอน
บ่ายโมง
พี่จอยสวัสดีค่ะ
โอ้ยมาแล้วเว้ย
แอบไปเที่ยวนะ
เกือบบ่าย
แอบไปเที่ยวนะ
ไปเที่ยวไหนมา
ไปไหนมานะ
สวัสดีค่ะพี่ชาย
วันนี้หนีเที่ยวมา
เอาละเพื่อนเอาละเพื่อน
พากันไปเที่ยวแล้วไปไหนนอน
อย่าเป่าไปล่ำขอนแก่นเพราะว่าเฮาล่ำเพื่อนกับ
รับกันทอดกินซื้ออย่างค่ะ
ลำซอย
ครับเดี๋ยวพ่อคุยกันถึงไล่ครับ
ลำแห้งลำซอย
บอกพ่อคุย
เอาก่อนแม่ได้ปะ
เอาก่อนแม่ก็ได้
และในตอนนี้ และในตอนนี้ ขอขมาวันทานอ ของใส่เสียนสีได้ ยาว ฟังลำเพลินเด้อหมู่เจ้า ยามเจ้าดอกเป่าได้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อน้องอาย ฝากไว้แน่
เสียงพี่จอนน่ารัก
อย่าไล่ป่า
เสียงคุ้มเสียงคุ้มดีๆอย่ามันแตก
เตยจนว่าแฟนฟังสะเดิดกันดอกไว้ลุ่น ลาบ่เคยลืมพระคุณเจ้า
จอย
ซอยแย่งเอา
เอาแน่เด้อ
แน่เด้อพ่อ
มันบอก
แม่นพ่อแม่มากว่าท่านน่ะ แน่เด้อ
จอยซอยยังเอาแน่เด้อ
แน่เด้ อพ่อ
ละไฟแสงสีอลังกา
แต่ไฟแสงสีอลังการ
ร
ตาการตาเด้อกะดอเชิญมาจอ
FC มารอถ่ายรูปอะ
หน้าเวที
อี
อย่ารีรอ
FC มาแล้วค่ะเยอะมากค่ะ
น้องๆเขามารอถ่ายรูป
ป้า
น้องๆมาเต็มเลย
ด
เข้าเลยค่ะ
เต็มเลยค่ะล้อถ่ายรูปแพง
โอ้ ย FC ตัวน้อยตีเนี่ย
ตัวน้อย
เออ
อีเต็มเลยครับนี่
หาว่าเพิ่นไปเป็นผู้หญิงหั่นล่ะ ใจผู้หญิง
อุ๊ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
จริงเหรอลูก
หนูเทคมาหรือเปล่าลูก
แม่นบ่ลูก
เอา หนูอายุเท่าไหร่แล้ว ป้าด
โทรศัพท์อะแม่
อุ้ยก็ตัวหน่อยเท่
โทรศัพท์อะ
สาวหน่อยค่ะ
เอาเป็นผู้หญิงบ่ลูก
สมชื่อว่า
หนูเป็นกระเทยแม่ หนูเป็นสาวสอง
สมชื่ออันว่าสมชื่อว่า FC สาวหน่อยอยุ่ละค่ะมีแต่คนน้อยๆ
แม่คือเอาลงคือบ่ทายต่อ
มีแต่คนน่ารัก FC ครับผม
อุ้ยมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
FC สาวหน่อยมีแต่คนน้อยๆค่ะ
นี่บ่
นี่เลย
โอ้ยถ้ามีเงินเงินบ่
แล้วพูดดี
ถ่ายคลิปแล้วใช่ไหม นั่น แน่แน่
แต่เขาชอบพี่ฮักแพง
ก็นี่รู้ทันไง
สาวสองบ่ลูก
แหมบ่เสื้อลูกเดี๋ยวสิตาเบิ้งมือแรงเดี๋ยวสิจ้องไว้
สอนพี่เต้นได้ไหม
สิจื้ออะไรได้บ่เนี่ย
แสดงว่าขอจับมือกันเดี๋ยว
นั่นเลย
เอ้ยมันแต่งกันแล้ว
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปถ่ายรูปออกมาถ่ายรูปออกมา ถ่ายแล้วถ่ายแล้วลูกถ่ายไม่ต้องตื่นเต้นลูกไม่ต้องตื่นเต้น
หนูหรือเปล่าหนูเป็นน้องหรือเปล่า
ตาหัก
บักสวย
เอากล้องเอาโทษกล้องหนูที่ไหนนะลูก
กล้องพวกหนูอยู่ไหนลูกไม่ถ่ายรูปหรอคะ
เอาชุดเหนื่อยได้ไหมจะได้
หนูกล้องหนูอยู่ใส่ค่ะ หยิบกล้องขึ้นมาค่ะ
แล้วก็หันหน้ามานี่ก็ได้มาหัน
มือสองนิ้วชูขึ้นค่ะ
หันมานี่ลูกเอาโทรศัพท์หนูที่ไหนอะ สวยเนาะ
เกิดเด้อแม่
สวยอ่ะ
อึ๊บ
สาวสองนามีน่ารักเตี๋ยลูก
เอ้ยสะอ่อนเด้เนาะ
ให้กอดทีนึง
พี่ก็มีเรื่องจะบอก
ให้กอดทีนึง
พี่ก็มีเรื่องจะบอก พี่เจงอ่ะพี่ก็เป็นสาวสอง
สองยังค่ะ
28
โอ้ ใครสอนพูดคำนี้
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปแม่ถ่ายรูป
เอ้ย
น้องเป็นผู้หญิงบ่แม่นบอกว่า
น้องเป็นสาวสอง
แม่แม่เมืองบ่ออก
เหมือน
อันนู้นก็เป็นผู้หญิงนะแม่
หนู แต่หนูอะยอมรับว่าหนูเป็นสาวสอง
ไปหาแม่ไม่ลูก
เออว่าเป็นเสร็จไม่อยู่น้ำกันละแต่
เฮ้ยสวยก็ข่อยกูเนาะ
บอบอแต่
ละมุนมาก
เหมือนผู้หญิงเลยอ่ะ
สวยเนอะ
เท่ากันเลย
โอ้ย
มีความใฝ่ฝัน
โอ้ย
อุบลนี่เพิ่นกินจังสี่บ่คือเพิ่นน้อยกระดอกกระเดียด
โอ้ยเขาเป็นชุมชนโอ้ยเนี่ย
44 ปีแล้ว
พูดไม่ได้
รุ่นหนู2 ปีเอง
บอก
มีบุคคลปริศนามา นะ
เออ
เอาแล้วเพื่อนไม่ถ่ายอ่ะหนูไม่ถ่ายเหรอลูก กระถ่าย
ไปแม่ลูก โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดเอียงไปกลางหน้าผาก
ติดแพ้หนูไม่รู้ตอนนี้เรียนหนูกระติดติดบักหลาย มันคือแผ่นแปะสิวแต่ว่าหนูอะบ่มีสิวเด้แต่ว่าหนูแปะซื่อๆมัน
หนูแปลเล่นเออ
แล้วก็ทำแปะสองข้าง
เออ แปลละก็แก้มอ้วนๆนะเต้
ยางเลาะหันเลาะหนีโรงเรียน
แก้มอ้วนๆใช่ไหม เขาเห็นนะรูปนะเขาเห็นนะ
ซาลาเปาซาลาเปา เอาท้ายลูกแม่น
เออเออเออยุง
ยืนเลยเอาใส่กล้องหนูอยู่ใส่
ถ่ายลูกถ่ายถ่ายซ้ำเอื่อยเพิ่นบ่ทันไปแต่งหน้า
อุ้ยมือสั่น
เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้จำเนียกับพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามช่องตะหลิวลำเพลิน Official นะคะ แล้วก็ฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ